โยโย่ อ๋อมา มา มา มาคราวนี้แหละ <laughs> ได้เวลาแล้ว ได้เวลาอันสมเกียรติแล้วค่ะ กูเอาไม่คิดแม่ง ก็ใส่ไม่ได้อ่ะ ลงไปแค่นี้แหละ มาเลยที่ล็อกกี้ฟอร์ดสอง ไม่ได้เล่นนาน มาวอร์มวอร์มวอร์มหน่อย คนเยอะจังวะ โซโล่เดียวเลยฮะนั่งเล่นคนเดียวเลย ไม่มีเพื่อนเล่นแม่งเล่นคนเดียวแม่งเลย ไม่ได้เล่นนาน สี่ห้าเดือนแล้ว นะ เล่นมาเล่นรอบนี้ก็เล่นยาวๆไปเรื่อยไป โอ้ย เอ้ย มึงดูเกิดมึงดูเกิดไอ้เหี้ย วิ่งเข้ามาเก็ตซอยห้าเลย เชี่ยมีคนมา กูได้ที่อยู่แล้ว โอเค โอเค ไอ้เชี่ย อ้าว ตรงนี้ไม่ได้ละ ไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว คนเยอะชิบหาย คนเยอะมาก คนเยอะมาก ร่วง ร่วงสอง สามไหมวะ ร่วง เหี้ย คนเยอะมากเลยอะ เอ็มหนึ่งแม่งโคตรแรง หมวกใครวะน่ะลอย หมวกใครลอยก็มาเก็บเอาด้วยนะครับ อี ไปกับเขาแล้วไม่อยู่แล้ว ไปแล้วค่ะ หนูจะไม่อยู่แล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว แน่จะเก็บละเซ่ล่วงไปดิ จะเก็บละเซ่ แน่แน่ จะมาเก็บละเซ่ไม่ให้เก็บหรอก โอเคเดี๋ยวเราหาที่ซุ่มใหม่ ที่ที่มันน่าจะดีกว่านี้ก็บนนี้แหละ วะ โอเคของก็ไม่มีใครมาเก็บ โอ้ตาย รอบแก้มือมามามา ยิงใครวะมันยิงใครวะ อ่ายิงใครวะ ยิงใครวะยิงใครวะ แม่งเมื่อกี้เซิร์ฟรีหรือเปล่าวะเขาแล้วแม่งเข้าไม่ได้ โยโย่รอบแก้มือ เซิร์ฟมันรีเหรอวะ ทำไมมัน ที่แรกมันคนเยอะแล้วคราวนี้มันคนน้อยลงวะ โอเค เอา เชี่ยเซิร์ฟรีจริงๆแล้ว ล่วงไปหนึ่งล่วงไปหนึ่ง มาเปล่าๆแบบนี้ก็ ยอดอะไรอย่างนี้แหละ ใครวะ โอ้ย หมา รอบแก้มือรอบที่สาม อะไรเหรอ ยิงกูอยู่ได้ ยิงกูนี่แหละ นี่ มาเลยล็อกกี้สอง แม่งเข้าช้าจังวะ ไอ้เหี้ยเข้าสิครับ หัวร้อนแล้วนะเนี่ย หัวร้อนแล้วนะ กลับมาเล่นเฉยๆ คนแม่งเยอะมากเลย โอ้ย เหี้ยทำไมไม่เกิดที่ใหม่ฮะ ไม่เข้าใจเลย คนพวกนี้นะ อุ้ย เลยเสร็จเลย อ้าว โอ้ยหาเอ้ย มาเลยโจโจรอบนี้กูเอาจริงละ ไม่เล่นกับพวกมึงละ เห็นมึงเล่นเยอะละ วี เอส กูอยู่ไหนวะ อืม มา ไม่ทำเล่นแล้ว ใส่แม่งแต่นี่แหละ มึงจะไปใส่อะไรตรงนู้น ยิงกูดีนักใช่ไหม แหม กูเพิ่งกลับมาเล่นเลย มึงยิงกูจังนะ ไอ้เหี้ย คนอื่นมีไม่ยิงยิงแต่กู แฮ่ๆรอบนี้มึงโดนกินฟรีแน่ กินฟรีกับไอติมเลย <laughs> อะไรวะ เกิดตรงใหม่แล้ว แม่งเอ้ย จะเกิดตรงใหม่หาป้ามึง ล่วงไปดี ล่วงไปดี มีอีกไหมครับในโค้ดมีอีกไหม ไม่ร่วงวะ ยิงโดนเกาะไม่ได้ยิงโดนโดนหัว ตายเหรอ โดนตายมาเมื่อกี้ เชี่ยไม่รู้ด้วย มา มันคือรอบสุดท้ายของค่ำคืนนี้ละ เอ้ย เอาเหี้ย จะอยู่นานไป เดี๋ยวใส่ซับ จะอยู่ในใจไปนานๆเลย อย่ายิงกูอย่ายิงกู รอดยังวะรอดแล้ว ใครเดินมาน่ะ ระวัง โอ้ย เกือบตาย ตายรอบนี้ก็คือกูเลิกแล้วไอ้เหี้ย มันตายวะมันน่าจะตายแล้วแหละ เห็นแล้ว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 หนึ่งตัว เจอแล้ว ไม่ตายเหี้ย วี เอส มันน่าจะยิงตายนะนี่มันยิงไม่ตายได้ไงวะ ปวดหัวเลย มันยังไม่เห็นมันยังไม่เห็น โอ้ยเอาเว้ยมันยังไม่เห็น อ้าวมันยังไม่เห็นจริงเลย อ้าวตายซะงั้น วี เอส แม่งโคตรเบาอ่ะ ยิงแม่งโคตรเบาอ่ะ เบามากเลย ยิงไม่ค่อยตายว่ะ ใครยิง วี เอส เป็นมาสอนที ต้องมาเก็บของมันแน่นอน เชื่อเลย เอาคนไปไหนหมดวะ เฮ้ยละ ล่วง อุ้ยอุ้ยอุ้ย จากไหนยิงวะ ตัว วี เอส วี จากไหนวะ ถอยก่อนถอยก่อน เขียวนินจา มีกระเป๋าเก็บ เอ ดับเบิลยู อ่ะแม่งเอ้ย อ้าวไม่แตกเฉยเลย ล่วง ล่วงไปดิล่วงไปดิ ไม่ตายอ่ะไอ้เหี้ย ล่วง กระเป๋าอยู่ข้างล่างว่ะลงไปเก็บได้ไหมได้ได้ได้น่าจะได้ เอาวะเอาวะ เยสสไนสไนเอ้าเหี้ยของรีหนีกู ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ลงเซิร์ฟได้วะ เอาตาย โอเค โอเค จบแล้ว บ๊ายบาย
Fuck you, fuck you very, very much.